You might be the one, oh baby. We could fall in love for surely. Tryna be, tryna keep you next to me. Baby, let me pick you up. I'm tryna take you out, let me show you off. Baby, show me some what's up. I'm just tryna give you my
Fake shot ปั๊บ โอ้โหโดน fake shot หลงอะ ให้สองตัวเลยสองสองสยองขวัญน่ะ เคยดูหนังสยองขวัญปะล่ะ แต่นี่มาอยู่ใน eFootball ไง ปั๊บ เห็นปะสองสยองขวัญน่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ไฟล์เฟนเดอะ fererfy ก็จะมารีวิวปาปิก้าเดอะ Raphinha ให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะร่างนี้ก็จะเป็นร่างใหม่ล่าสุดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเปิดแนวทางการอัพให้ดูก่อน แนวทางการอัพที่ผมอัพก็เชลมานี่ครับไปอัพตามกันได้ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนักเตะกันหน่อย Raphinha เนี่ยมา player detail เนี่ยสูง ร้อยเจ็ดสิบหก อายุ ยี่สิบแปด ปีถนัดเท้าซ้ายนะครับผม และนี่ผลงานที่ผมเล่นใน rank ในช่วงที่ผมไลฟ์สดอยู่นะ ลงเล่น สิบ ยิง สิบเจ็ด แล้วก็แอสซิสต์อีก สี่ ลั่นไปหน่อยหรือเปล่า สไตล์ที่มาก็จะเป็น hole player ตำแหน่งที่เล่นได้ก็ตามนี้เห็นปะเพิ่มอีก สอง ก็ครบเลยนะ โอ้โห แต่ตัวมันก็ไม่ได้ว้าวมากหรอก มา มาดูกันที่ค่าพลัง ค่าพลังนี้ยังไม่ใส่ boost ก็ ร้อยสาม นะ ใส่ boost ก็ ร้อยสี่ อ่ะ เกมรุก เก้าสิบ ball control เก้าสิบ dribbling เก้าสิบสอง tight possession เก้าสิบ ส่งสั้น แปดสิบแปด ส่งยาว แปดสิบสอง จบสกอร์ แปดสิบเก้า ลูกโค้งก็ไม่ได้เยอะมาก หนีไปใส่ค่าพลังเกมรับเฉยเลยนะรั่วเลย speed เก้าสิบห้า speed ต้น เก้าสิบหก kicking power เก้าสิบ ความแข็ง เจ็ดสิบห้า ก็ใช้ได้นะ balance โคตรน้อย แปดสิบสาม แล้วก็ stamina แปดสิบแปด ไม่ดีมากตรงๆอ่ะ แล้วก็ถนัดเท้าเดียวได้ Raphinha เนี่ย ไม่สุดสักทางเอาง่ายๆแต่ตอนที่ผมเล่นนี่แม่งลั่นจังเลยว่าแบบลั่นจัดๆเลย ใครจะใส่ boost เพิ่มผมก็แนะนำ ball carrying ไม่ก็ striker นะ มาก็มาต่อกันที่ skill skill แบบดีมากเลยผมดูแล้ว Double Touch Momentum Long Range Curler Long Range Shooting First Time One Touch Two เห็นไหมดีมาก Pinpoint ไซก้อย แล้วก็ Fighting Spirit แทบไม่ต้องเพิ่มอ่ะ เพิ่มแค่ skill เดียวนะ skill เดียวคือจบเลยอะ skill Sole Control นะ แค่นี้เลย เกมให้มาดีจัด ปาก็เดี๋ยวไปดูแต่ละ play ที่ผมลั่นนะ ว่าจะขนาดไหนกันเชียว ปาปิก้าเด Raphinha เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ก่อนไปดูด้วย มาก็มาดูใน play แรกผมก็ไม่อยากจะอวยเยอะด้วย
จริงๆตามความคิดจริงอะ
ให้ผลงานมาพูดแทนแล้วกัน
เกมเนี้ย
แต่ผมจะบอกได้เลยว่าหลังจากแพ็คอาซาลงมาเนี่ย
ถ้าไม่เตะมันก็ขึ้นฟรียกเว้นพวก
ไม่มี hole player ตัวไหนสู้อาซาได้เลย
epic
Showtime big time สู้ไม่ได้สักตัว ต้องรอดู epic นะ มามาเข้าเรื่อง Raphinha เนี่ย Raphinha ตอนที่ผมเล่นนี่แบบลั่นเอาลั่นเอานะ ไม่คิดว่าจะลั่นด้วย อยู่ๆแม่งลั่นแบบยิงแทบทุกนัดอะยิงทุกนัดเลยก็ว่าได้นะ แรกๆแม่งติดติดขัดๆนิดนึงแต่พอเล่นไปเรื่อยแม่งไหลเฉยเวลาฟินยาเนี่ย
เดลิก
อยู่ๆแม่งแบบมาแพรวๆเลยอะ
ลาฟินยานะ
ปั๊บ <laughs> เห็นนะ
แดงไบเล่นี่แม่งรั่วจัดอะ
เอาจริงแบบมันควรถนัดสองเท้าด้วยซ้ำนะ Raphinha เนี่ย แต่เกมให้เท้าเดียวเองก็ไม่เป็นไรแหละ
โอ้โห
ก็มันก็ไม่ลั่นนะง่ายๆไม่ลั่นมากอะแต่ผมเล่นแล้วแม่งลั่นเองเว้ย ปกติอะ ฟับ เลยก็พอแพรวๆอยู่นะ momentum dribbling อะเห็นนะฟับ
ลาฟินยาใส่ก้อยเกินไปหรือเปล่าโอ้โหลั่นไปสองอ่ะ
เอ อ You see this guy side control อะ ปาปิก้า Raphinha นะเขาเรียกว่าไง ของจริงรู้อยู่
เรียกว่าลั่นไปหน่อย
หลังๆแม่งไหลไปพอแบบติดมือแล้วอะ อ่ะดู
ลาฟินยาแฮตทริกเลยเปล่า
ไลกาดลาฟินยา อันนี้หมดหลอดเลยเนี่ยยังพอลั่นได้อะ ยังไปได้อยู่อะครับ
อุ้ยจะแฮตทริกเอาดิเนาะ
อืม แล้ว balance ก็ไม่ได้เยอะมากเหมือนให้ skill momentum dribbling ช่วยเอาง่ายๆไอ้ Raphinha เนี่ยมันก็ควรเป็น big time ด้วยซ้ำเนี่ย Raphinha
โอ้โห
อันนี้กูปั้นจนเหนื่อยอ่ะแฮตทริกอ่ะ
แฮตทริกเลยเหรอครับลาฟินยาเนี่ยเกินไปหรือเปล่า ไม่ถึงว่ะ
มาก็มาดูที่ play นี้ มีลั่นเรื่อยๆหลังจากนี้แม่งลั่นจัดอ่ะ
สวย
แบบไม่ต้องปั้นนะแม่งไหลไปเองอ่ะ ฟับเหมือนคาเบตโนตอ่ะ
มาแล้ว ปาดไป Raphinha Raphinha จัดให้หรือเปล่าโอ้โห
ไป เออ เห็นแล้ว hole player อ่ะแม่งเติมโคตรมันเติมมันจัด แต่ผมก็แนะนำให้ข้ามได้แพ็คนี้เนี่ยมันก็ไม่อะไรมากมีปัปเป้ Raphinha แล้วก็เปดี้ใช่ปะมันก็แบบ ชูแค่คีเลียนเอ็มบัปเป้อะที่เหลือแม่งเอาพุ่งตรงแม่งไก่หมดเลยอะ <laughs> เออกลางๆอะไม่ได้แบบ ไปถึงขั้นดีอะ อ่ะดู Raphinha ฟับเดบทัดปั่น
โอ้โหลาฟินยา
โอ้โห ของจริง
นัดที่แล้วแฮตทริกนัดนี้จัดอีกสองอ่ะโอ้โหเกินไป
เออ ลุ้นแฮตทริกเนี่ยลุ้นแฮตทริก
ลาฟินยาเนี่ยฮะ นัดที่แล้วแฮตทริกนัดนี้จัดอีกสองเขาเรียกว่าไง
แต่ใครอยากลองก็จัดได้เออ เขาเรียกว่าลั่นไปหน่อยเออ
เกินไหนอะ
อ่ะ อ่ะดู replay ดู replay นะ
ดูอ่ะดูเอา ปั๊บปั่น
ปั่นโอ้โห
โอ้โห
<laughs> ของจริง อ่านี่เริ่มจากโกเลยอะ เดเบเล่ไอเดเบเล่ก็ไม่ได้โหดอะไรเลยเดเบเล่เนี่ยแม่งแต่แต่ละตัวที่มาเนี่ย เน่าๆหมดเลย Raphinha นะตอดมาฟับ
ลาฟินยาเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
แม่งยิงทุกนัดตัวนี้เนี่ย
ทุกนัดเลยเหรอเนี่ยเกิน
<laughs> เออ ก็แบบแพรวๆเลยนะ
ลาฟินยาเตะมุมโชว์ดิ
ผมเล่นแล้วแม่งลั่นจริง จะพูดว่าอะไรพูดไม่ลั่นเหรอ ก็เกินไปเชียวล่ะเออเล่นแล้วลั่นก็ต้องพูดว่าลั่นดิ
Fake shot ปั๊บโอ้โหโดน
แต่มันก็เป็นรองอาตาทั้ง
fake shot หลงอ่ะ
Raphinha ทั้ง ซาร่า
ให้สองตัวเลยสองสองสยองขวัญน่ะ
อืมสองสยองขวัญนะ
เคยดูหนังสยองขวัญปะล่ะแต่นี่มาอยู่ใน
ฟับ
eFootball ไง ปั๊บ
โอ้ย อาซา
เห็นปะสองสยองขวัญน่ะ
นิ่มๆโอ้โห
เอ็งเห็น Raphinha ทำเกมหรอ
เอ
โอ้โหนึกว่าสเต็ปบาโซนะ
อโยกไปหน่อย
บาโซนบราซิเลียนอ่ะเขาเรียกว่าไง
สุดไปหน่อยสุดไปหน่อย
โอ้ส่งบอลย้อนหลังย้อนหลัง ถอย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 
มันไหลเรื่อยๆ Raphinha หลังๆอ่ะแม่งไหลเอาไหลเอาอ่ะ ดูดิแม่งเติมมาได้ไงไม่รู้
ลาฟินยา
โอ้โหแม่งเติมมาแบบสอดมาเลยอ่ะ
โอ
hole player อ่ะ
้ bro
ของจริง ใครเล่นแล้วแบบว่าชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะ
ไปแล้วปาปิก้า
ดูปาปิก้าปั๊บ โอ้โหดูดิ
ปาปิก้าปั่นด้วยขวาโอ้โห
โอ้ยเท้าขวาเนี่ยขนาดเท้าที่ไม่ถนัดอ่ะยังลั่นน่ะเนาะเกินไป
เดี๋ยวผมอ่านอ่านเมนต์นะแป๊บนึงนะผมเล่นอยู่
ปั๊บดูแม่งวิ่งสอดดี
ไปแล้วโอ้โหลาฟินยา
Raphinha
เดี๋ยวประทัดปั่น
แม่งงงอ่ะช็อตนี้อ่ะฟาร์เฟน
โอ้
fererfy ทำอะไรวะโอ้โห ธรรมดาที่ไหนอ่ะ ดู Raphinha ฟับโอ้ย
อุ้ยหักไม่ติดเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ ปัน
โอ้โห Raphinha
โอ้ยเกิน
ฮะ
เกินนะ
ยิงทุกนัดเลยเหรอครับ
ของจริง
Raphinha เนี่ย
อามาต่อ
พระเจ้าส่งมากูลั่นให้ดู
เออพระเจ้าส่งเฟเลอร์มาลั่นให้ดูอะนะ
ปั๊บ
ปั๊บ ปั่นโอ้โห ณขนาดนี้
หกนัดสิบประตูแล้วก็อีกสองแอสซิสต์แล้วนัดนี้ยิงเพิ่มไปอีกสอง
โอ้โห
รอลุ้นแฮตทริก
ลุ้นแฮตทริกนิดหน่อย
แต่ไม่ได้ชอบด้วย ผมว่าตัวมันเฟี้ยวๆอยู่
มีการโชว์ผลงานด้วยนิดหน่อยอะ
จริงก็เฟี้ยว
ปั๊บ Raphinha เอาไม่อยู่
ใช่ปะล่ะ
แม่งร้องได้อะเจออย่างเงี้ยฮะ
ปาปิก้าเหรอเอาแคปชั่นโกโก้หน่อยอ่ะมีใครคิดได้ไหม
ไป ไหนมันจะทำไงวะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วช็อตนี้ทำไงเนี่ยฮะ อ๋อ Raphinha อยู่นี่ปั๊บ ปาด
ลาฟินยาเนาะโอ้โห
โอ้โห
pro player
โอ้โหกูยังไม่รู้เลยตัวอะไรเป็นอะไรอ่ะ
ลั่นไปหน่อยวะยูมีมได้เดี๋ยวไม่ยิง
วิสัยทัศน์ตัวเองตอนเล่นนี่แม่งสุดจริงนี่หว่าพอมาย้อนดูเนี่ยโอ้โหสมกับเป็นไฟล์เฟน
ให้ลาฟินยา ไป
fererfy หรือระดับจักรวาลที่ท่านผู้ชมชอบเรียกกันอ่ะ
ลุมมินิเก้วิ่งแล้ว
นิดหน่อยเลยวะ
โอ้ยเฮีย
อุ้ย ทำไงอ่ะทีนี้เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ปั๊บดู Raphinha
Raphinha จัดให้งามๆ
โอ้โห เกินไป
โอ้โห
นะ
ลั่นไปหน่อยหรือเปล่า
ก็เฟี้ยวนี่หว่า
เออลั่นขนาดนี้เหมือนกันด้วยนะตอนเล่นนะ
เออไม่คิดว่าจะลั่นอ่ะ ตอนนี้ยังงงเลยเนี่ย
คิดว่าแบบคงน่าสักสองลูก
ทั้งงงทั้งเมาอ่ะนะนิดหน่อย
คงแบบ ค่อยๆปั้นไปอ่ะ อันนี้แม่งแบบแพรวๆอยู่อ่ะ
เออแพรวๆอ่ะ
เดี๋ยวใช้ได้อ่ะ
นี่เริ่มจากเกมรับเลยอ่ะ
เหมือนตอนเล่นอาซาเลยอ่ะ แต่อาซาเก่งกว่านะ นี่ มุดช่องนี้โอ้โหดูดิ
โอ้โห เกิน
ปั๊บ โอ้โห
คิดได้ไงอ่ะเนอะ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ยังวันนี้ยังไม่แพ้เลย
ฟาร์เฟน fererfy อ่ะ
ยังไม่แพ้ยังไม่เสมอ
เออจำได้ในไลฟ์ไม่แพ้ไม่เสมอเลยชนะตลอดนิดหน่อยเรียนได้เราขอให้มีบ่อย
ชนะมารวด ลาฟินยาแอสซิสต์โอ้โห
เออ
สวยงาม
ประมาณนี้ Raphinha นะตามที่เห็นกันแต่ละเพจที่เรามาให้ดูผมขอสรุปเลย Raphinha เนี่ยผมให้อยู่ในแบบ rate กลางๆแล้วกันถึงอาจจะเห็นผมลั่นอย่างเงี้ยแต่พูดตรงๆเลยก็แบบไม่ได้ดีอะไรมากเลยถ้าให้เป็นคะแนนเต็มสิบก็ให้แค่ เจ็ดจุดห้า แล้วกันตัวนี้เนี่ยพอเลยก็รอดูการจัด tier นะว่า Raphinha จะอยู่ตรง tier ไหนคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะให้ผลงานมันพูดแทนทั้งหมดไปก็ไม่มีอะไรมากแล้วคลิปนี้ถ้าเกิดอยากให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไฟล์เฟน fererfy ด้วยเจอกันคลิปหน้านะชมนะไปละบ๊ายบาย